สาม mindset ที่จะทำให้คุณดูโดดเด่นในสายตาผู้สัมภาษณ์ค่ะ มีอะไรกันบ้าง ข้อแรกเลยนะคะก็คือ mindset แห่งการเรียนรู้ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือคุณจะต้องแสดงให้ผู้สัมภาษณ์เห็นว่า คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ค่ะ ไม่ใช่รู้แค่ในสิ่งที่คุณรู้เท่านั้นค่ะ แต่ว่าคุณจะต้องเปิดใจให้กว้าง เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ แล้วก็ความท้าทายใหม่ ๆ กับงานนี้ค่ะ การที่เรานะคะเปิดกว้างที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะคะ เป็นสิ่งที่ผู้สัมภาษณ์กำลังมองหาค่ะ ข้อที่ สอง เลยนะคะ ก็คือ mindset แห่งการแก้ไขปัญหาค่ะ การที่คุณนะคะเข้าสู่การสัมภาษณ์งานพร้อมด้วย mindset แห่งการแก้ไขปัญหา ก็จะทำให้คุณนะคะดูเป็นคนที่สามารถรับมือความท้าทายได้ค่ะ แล้วก็จะทำให้ผู้สัมภาษณ์นะคะ มองดูว่าคุณเนี่ยไม่ได้มาแค่ทำงานอย่างเดียว แต่คุณมาด้วยมาพร้อมกับวิธีการ แล้วก็มุมมองในการแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ และข้อที่ สาม ค่ะก็คือ mindset แห่งความมั่นใจค่ะ ความมั่นใจนะคะ เป็นกุญแจสำคัญที่จะสามารถทำให้คุณเนี่ยนำเสนอสิ่งที่คุณมีอยู่ได้เต็มที่ แล้วก็ถูกต้องค่ะ แต่คุณก็อย่าลืมนะคะว่าความมั่นใจก็ต้องมาควบคู่กับความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนอย่าลืมเอาทิปดีๆเหล่านี้ไปลองปรับใช้กันดูนะคะ ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์งานเราจะต้องเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจให้พร้อมนะคะ และถ้าวันนี้คุณต้องการ upskill ตัวเองในเรื่องของการตอบคำถามด้านการสัมภาษณ์งานหรือสัมภาษณ์เรียนต่อก็ตามนะคะ คุณสามารถทักแชทมาหาพี่แอนนี่รัวๆได้เลยค่ะ เพราะทีมงานพี่แอนนี่นะคะ จะช่วยฝึกคุณไกด์คุณให้สามารถตอบคำถามแบบมืออาชีพได้ค่ะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด save แล้วกด follow page ให้พี่แอนนี่ด้วยนะคะ